สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้โยงกันไปในเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างก็มีประเด็นในเรื่องของการคาดการณ์เกี่ยวกับ สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากหรือว่าในช่วงซีซั่นหน้านะครับ รวมถึงผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่ที่คาดว่าน่าจะมีการดึงเข้ามาเป็นการสร้างทีมใหม่ในยุคใหม่ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วก็มาดูแผนผังกันนะครับสำหรับการมาของเอริกเทนฮากเนี่ยเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเทนฮากเนี่ยมาพร้อมกับคำว่าเตรียมสร้างทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่นะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาแมนยูเนี่ยมีเรื่องของฟอร์มการเล่นภาพรวมที่ไม่ค่อยดีนะครับนักเตะก็มีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็นักเตะบางรายก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมสูงเหมือนกันทำให้มันถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการคาดการณ์เนี่ยออกมาเป็นอย่างไรบ้างในยุคของเอริกเทนฮากซึ่งระบบการเล่นเนี่ยก็น่าจะออกมาในระบบ สี่ สาม ที่เอริกเทนฮากเนี่ยถนัดแล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็คงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกอย่างเดนสันอยู่ด้วยก็ตามนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นการเลือกใช้ดาวิด เดคาเป็นตัวจริงต่อไปนะครับนี่คือตำแหน่งที่ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเดคาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับส่วนแนวรับนะครับถัดขึ้นมาเป็นแนวรับเริ่มจากฝั่งขวากันก่อนแล้วกันนะครับฝั่งขวาเนี่ยในส่วนของแบ็คขวาเนี่ยคาดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าแบ็คขวาของแมนยูเนี่ยแก้ไม่หายนะครับทั้งเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกซึ่งเทนฮากก็จะมาแก้ปัญหาจุดนี้แล้วก็แก้ปัญหาโดยการดึงนักเตะรายใหม่เข้ามาทดแทนรายเก่าทันทีเพราะว่ามีข่าวว่าบันบิซาก้าก็เตรียมโดนปล่อยออกจากทีมเหมือนกันซึ่งแบ็คขวาเนี่ยมีตัวเลือกอย่างแม็กซ์ไอรอนของนอริชซิตี้นะครับแล้วก็ยังมีจูเลียนเทมเบอร์ที่เป็นเด็กเก่าหรือว่าเด็กณปัจจุบันของเทนฮากอยู่แล้วนี่แหละนะฮะเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางแล้วก็แบ็คขวาเหมือนกันก็อาจจะดึงเงินเข้ามาแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นแม็กซ์ไอรอนนะครับนะส่วนในตำแหน่งแบ็คซ้ายเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับก็คือน่าจะเป็นลุคชอถ้าเกิดลุคชอไม่ได้มีอาการบาดเจ็บก็เป็นตัวจริงกันไปส่วนแบ็กซ้ายจะมีการซื้อเข้ามาเพิ่มเติมไหมมีโอกาสอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีข่าวเหมือนกันว่าเทนฮากก็ต้องการเพิ่มเติมแบ็กซ้ายเหมือนกันนะครับซึ่งอเล็กเตลิสเนี่ยมีโอกาสโดนปล่อยออกจากทีมเหมือนกันนะมีกระแสข่าวออกมานะครับนี่คือทั้งสองข้างครับแล้วก็แบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวานะครับที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็ซื้อกันเข้ามาใหม่นะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับหรือว่า กองหลังตัวกลางเนี่ยนะครับถ้าเกิดราฟาเอลวารานไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือว่าฟิตแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะเป็น ราฟาเอลวารานยืนเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนก่อนนะครับส่วนคนที่ยืนคู่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดแฮร์รี่แม็กไกวร์มีฟอร์มการเล่นแบบนี้ก็น่าจะโดน drop กันเข้าไปนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่า แนวรับของแมนยูจะมีการย้ายออกไปด้วยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะต้องมีการซื้อแนวรับรายใหม่เข้ามา ข่าวหนักๆเนี่ยตอนนี้ไปมีข่าวกับเมทไทเดลิกนะครับแล้วก็ทางบอตเรสนะฮะที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งแต่ว่าตามการคาดการณ์เนี่ยก็คือมีโอกาสที่ถ้าเกิดเอริกเทนฮากเลือกได้ก็น่าจะเป็นทางเมทไทเดลิกนี่แหละที่เทนฮากอยากดึงเข้ามาร่วมทีมด้วยเพราะว่า รู้มือกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับซึ่งสถานการณ์ของเมทไทเดลิกกับยูเว่เนี่ยก็ยังคลุมเครือกันอยู่เหมือนกันนะครับมีโอกาสย้ายทีมอยู่นะฮะนี่คือแผงแนวรับนะฮะสี่คนนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งสองผู้เล่นด้วยกันนะครับถัดขึ้นมาครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเราไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับว่าแมนยูซื้อใหม่แน่นอนนี่คือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนยูต้องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งตอนนี้ข่าวหนักเนี่ยก็ไปมีกับทางคาเวนฟิลิปของลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะที่ แมนยูกำลังพยายามซื้อตัวนักเตะรายนี้มาเสริมทัพให้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเกิดได้มาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับก็ใส่ไปก่อนแล้วกันเป็นคาเวนฟิลิปนี่แหละที่ดูเหมือนว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดส่วนในรายของดีแคนไรท์เนี่ยราคามันสูงเกินไปครับแมนยูอยากได้แต่ว่าราคามันสู้ไม่ไหวนะครับก็ใส่ว่าคาเวนฟิลิปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะในระบบ สี่สาม ถัดขึ้นมาอีกครับเป็นมิดฟิลด์คู่นะครับมิดฟิลด์แบบตัวสร้างสรรค์เกมตัวรุกกันไปก็คาดว่าน่าจะเป็นเฟรงกี้เดยองที่ข่าวร้อนแรงณเวลานี้ถึงแม้ว่ากระแสข่าวยังไม่ชัดเจนก็ตามแต่ถ้าเกิดเลือกได้เชื่อกันว่าเอริกเทนฮากน่าจะจี้ไปที่เฟรงกี้เดยองเด็กเก่าของเขาด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่า ดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็น่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นในยุคของเทนฮากเช่นเดียวกันก็เป็นมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมยืนคู่กับเฟรงกี้เดยองไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นแหละที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับนี่คือชุดผู้เล่นสามตัวผู้เล่นในแดนกลางในระบบ สี่สาม ในช่วงซีซั่นหน้าที่เป็นตัวจริงนะครับตามการคาดการณ์นะครับ ส่วนแนวรุกครับก็ถัดขึ้นมาเนี่ยตอนนี้แมนยูก็กลับมามีข่าวกับเปาโรดิบาล่าอีกครั้งหนึ่งซึ่งเปาโรดิบาล่าเนี่ยอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่เล่นเป็นด้านกว้างครับตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับที่เป็นหน้ากึ่งปีกนะฮะซึ่งแมนยูตอนนี้มีข่าวว่ากำลังโน้มน้าวกำลังให้ความสนใจเทนฮากก็ชอบนักเตะรายนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าคาดการณ์กันเอาไว้ว่าถ้าเกิดได้มันก็น่าจะเป็นการลงล็อกกันในตำแหน่งตัวริมเส้นหรือว่าหน้าขวานะครับส่วนในตำแหน่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับตัวริมเส้นฝั่งซ้ายก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับจาดอนซานโชก็น่าจะเหมาะกับระบบการเล่นของเอริกเทนฮากอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอาจจะมีการหมุนเวียนกับ ตัวเก่าอย่างเช่นอีรองก้านะครับหรือว่าแรดฟอร์ดถ้าเกิดไม่ย้ายแล้วก็อีกหลายตัวเลือกที่อาจจะโดนดันขึ้นมาเหมือนกัน ส่วนตำแหน่งต่อมาเนี่ยนะครับก็เป็นตำแหน่งศูนย์หน้านะครับถึงแม้ว่าจะมีพี่โดอยู่แล้วก็ตามครับแต่ว่าชัดเจนครับว่าพี่โดเราเนี่ย จะให้ลงสนามแบบตัวจริงทุกเกมก็คงไม่ใช่เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงที่แมนยูจะซื้อศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาแล้วก็ตอนนี้มีข่าวหนักที่สุดเนี่ยไม่ใช่เคนแล้วก็ฮาแลนด์นะครับแต่ว่าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะที่มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอไปแล้วแล้วก็มีในรายของดาวินนูนเยสของเบนฟิก้าด้วยที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงนะครับยังไงก็มีโอกาสซื้อกองหน้ารายใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นใครเท่านั้นเองแต่ตอนนี้มีการคาดว่าน่าจะเป็นโอซิมเฮนที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ก็นี่คือเรื่องของการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงในช่วงซีซั่นหน้าในยุคของเอริกเทนฮากของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ภาพรวมก็น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับเอาแบบให้ดูตั้งแต่กองกลางยันกองหน้าแล้วกันนะฮะตามรูปภาพที่เราได้เห็นกันนะครับในระบบ สี่ สาม โอเค แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ